สวัสดีครับผม เพชรพารวยสวัสดีพี่สู้ผู้สู้คนครับผม มื้อนี้แอดกะขีไม้แนวทางลาวพัฒนากันต่องวดแล้วเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ เมื่อคืนนี่ก็ เลขก็ออก148เนาะครับท่านผู้ชมเลขล่างก็ออก11ส่วนเลขวิ่งกับเขา8ให้8กับ9ก็ให้เน้นที่8กับเขาตัวเน้น ส่วนจับคู่กับเขาตัวเน้นก็ให้เน้นติด8ก็คือเขา48เขา48ตรงๆเด้อพี่น้องเด้อเมื่อคืนนี่เขา48ตรงๆ แต่หลักลอยจับบ่เปลี่ยนเนาะครับท่านผู้ชมมันสิมา หลายงวดเนาะครับท่านผู้ชมที่ว่าถ้าจับถือกับเขา3ตัว นี่เลขมันออก148พี่น้อง148มันออกเมื่อคืนนี่ เลขล่างก็ออก11หลายงวดเนาะพี่น้องที่แอด จับหลักลอยบ่เป็นเนาะ เอาสองตัวมันเข้าก็โอเคเนาะพี่น้อง หลักลอยบ่ต้องหามัน จับบ่เป็น จับเป็นมันก็ถือยากมันหลายตัว ขอแต่ให้สองตัวมันเข้า เราก็มาตาม กันต่องวดเลยพี่น้องงวดวันที่ วันพุธที่12เมษายน2566ลาวพัฒนาเด้อพี่น้องนะ ขั้นจับเป็นกับเขาฮอด3ตัวเนาะพี่น้อง148วันที่12ลาวพัฒนา ก็มาเบิ่งเลขติดเลขวิน เลขติดเลขวิน ตัวใดบ่มักแอดก็สิตัดออกเนาะพี่น้อง ออก 4 8 1 4 2 3 5 6 คือตัวว่ามักงวดที่แล้ว ธรรมดาตัวเลขหนึ่งมันสิเป็นศูนย์เนาะพี่น้อง มันสิเป็นศูนย์ แต่ตัดศูนย์ออกแล้วหนึ่งมาแทน งวดนี้ก็ตัดได้พี่น้องงวดนี้ก็ตัดศูนย์ ที่จริงมันก็สิเป็น9กับ0แต่แอดตัดศูนย์ออก บ่มักแอดจับเก่าในตารางได้พี่น้องเด้อเลขในตารางก็มี4 8 1 4 2 3 5 6จับคู่บนล่าง 2 1 2 4 2 5 3 1 3 4 3 5 1 5 1 6 64 กับ4คู่4หางคือเก่าโอ้ยบ่ผิดบ่ถูก ขอโทษขออภัยพี่น้อง4คู่ ได้จังได เลขเก้าคู่ว่า4คู่ บนล่างวิ่งลูด3 5บนล่างวิ่งรูด3กับ5เน้นที่3นะพี่น้อง วิ่งรูดบนล่าง3กับ5เน้นที่3ส่วนตัวเน้นก็เน้นติด3นะพี่น้องนะ31 34 35ติด5นี่ก็เป็นตัวกันตัวร่องนะพี่น้อง52 51 15ไปกลับน้ำคือเก่าละพี่น้อง เอาตามนี้ครับผมแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ แคปหน้าจอไว้ครับผมงวดที่แล้วก็เข้าตัวเน้นเด้อพี่น้อง งวดที่แล้วก็เข้า48เข้าตัวเน้นส่วนเลขวิ่งก็เข้าตัวเน้นคือ8เนาะพี่น้องเนาะ8กับ9ก็เข้าตัวเน้นส่วนจับคู่ก็เข้า48ตัวเน้น เอาแอดขีดทวนอีกรอบพี่น้องเลขติดเลขวิ่นบ่มักแอดจับให้ก็จับเอาอยู่ในตาราง4คู่เนาะครับท่านผู้ชม4มันส้นก็จะลืมถ้ามักเลขเป่าเลขเบิ้ลได้อพี่น้อง เมื่อคืนนี่มันก็ออกเลขเป่า11อันนี้ ถ้ามัก44ก็จัดได้เด้อพี่น้อง44ก็จัดได้ ก็มี48 14 23 56เลขติดเลขวิน ส่วนจับคู่บนล่างกับ21 24 25 31 34 35 15 16 64ส่วนตัวเน้นก็เน้นติด3ก็คือ31 34 35ตัวกันตัวร่องก็25 15ได้พี่น้องนะ มักตัวใดก็จัด บ่มักก็ผ่าน ตัวเลขก็เป็นแค่แนวทางนะพี่น้อง อันนี้คือแนวทางลาวพัฒนาเด้อพี่น้องเด้อ เอา ตามนี้ครับผมแคปหน้าจอไว้ ชอบก็จัดขัดก็ผ่าน วันพุธที่ 12 ขอให้โชคๆ มันๆ ใส่ปีใหม่ไทยหรือว่าสงกรานต์เนาะพี่น้อง สงกรานต์ปีใหม่ไทยเด้อพี่น้องเด้อ ขอให้รวยๆ เฮงๆ สู่ผู้สู่คน อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน รวยๆ กันทั่วหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าชอบถ้ามักก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพชรพารวย คลิปหน้าพ้อกันใหม่ คลิปนี้สวัสดีครับผม